เขาควายของหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับ อาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อปานนะครับถ้าผมจะเล่าเรื่องราวคงจะยาวแน่นอนนะครับ รู้ว่าหลวงพ่ออ่ำเรียนวิชาอาคม จากหลวงพ่อปานเป็นวิชาที่สุดยอดนะครับตอนใหม่หลวงพ่ออ่ำเรียนวิชา เรื่องเรียกเสือออกจากบาตรหลวงพ่อปานได้สำเร็จทีเดียวนะครับแต่เสือวิ่งลงน้ำแล้วก็ไม่ขึ้นมาเลยจนหลวงพ่อปานบอกว่า หลวงพ่ออ่ำนั้น เรียนวิชาแพะดีกว่านะครับเพราะว่าวิชาแพะนั้นซึ่ง หลวงพ่ออ่ำนั้น ก็ได้เรียนกับหลวงพ่อปานแต่ผลสุดท้ายนั้นหลวงพ่อปานก็บอกว่าให้ หลวงพ่ออ่ำนั้นไปหา เขาควายเผือกนะครับซึ่งจะมาแกะแพะ ผลสุดท้ายนั้นหลวงพ่ออ่ำนั้นก็ได้อธิษฐานจิตว่า ภายในอีก3 วันถ้า หาเขาควายเผือกไม่ได้หรือว่าไม่พบเจอเขาควายเผือกก็จะกลับวัดพอดีท่านนั้นได้นั่งกรรมฐานนะครับ อยู่ในป่าพอดีฝนก็ตกลงมาพอดีเลยทีนี้ก็เห็น เงาดำๆออกมาจากป่าพอดีออกมาจากป่านั้นก็ เป็น ควายเผือกตัวใหญ่อย่างมากทีเดียว พอเห็นหลวงพ่ออ่ำเสร็จ ควายเผือกตัวนั้นก็เดินไปหา แล้วก็ ถอยหลังนิดหน่อย แล้วก็ทำความ คำนับหลวงพ่ออ่ำพอดีฝนตกพอดีครับโปรยๆพอดีผมก็เล่าให้ฟังนะครับฟ้าก็ผ่าลงมาเปรี้ยง ควายเผือกตัวนั้นก็สิ้นใจพอดี ทีนี้หลวงพ่ออ่ำก็เศร้าโศกเหมือนกัน แต่อยู่ๆได้ยินเสียงหลวงพ่อปานบอกว่า ควายเผือกตัวนี้นั้นได้มาชดใช้ กรรม ให้ หลวงพ่ออ่ำแล้ว ตั้งแต่หลายชาติทีเดียวนะครับแล้วก็หลวงพ่ออ่ำนั้นก็ได้ยิน คำหลวงพ่อปานพูดบอกว่าให้เอาเขาควายตัวนี้นั้นทำคุณประโยชน์นะครับ ทีนี้ผมก็เล่ามานิดๆหน่อยๆก็มาดูกันดีกว่านะครับดูเขาควายเผือกดีกว่านะครับเพราะว่าบางครั้งทุกอย่างนั้นผมเล่าไปก็อาจจะ สั้นๆอาจจะไม่ได้ใจความเท่าไหร่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านก็ดูนะครับว่า เขาควายเผือกนี้ รูปทรงลักษณะนะครับแล้วก็ดู ลายเซ็นท่านนะครับว่าท่านนั้น จานอย่างไรแล้วก็มีความเก่าหรือเปล่าท่านดูที่ลายเซ็นก่อนนะครับก็ดูเห็นไหมครับว่า แพะ ตัวนี้ จะเป็นเส้นๆนะครับจำจานไว้ด้วยครับจานลายเส้นนี่ก็ที่เห็นผงนี่ก็ ผงพุทธคุณนะครับที่อัดลงไป เห็นไหมครับอัดลงไปกับ แพะตัวนี้เห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับก็มีความ ชัดทีเดียวก็มาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็เห็นไหมครับว่าฝั่งนี้ก็มีผงเหมือนกันนี่ก็เป็นผงของท่านนะครับที่บรรจุลงไป เห็นไหมครับ ก็มีจานเหมือนกันฝั่งนี้ ลักษณะท่านนั้นจะดูนั้นท่านต้องดูที่ทรงในการแกะนะครับในการแกะนี้คือ ถ้า จะจำก็จำช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับช่วงนี้แกะ จะเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับแล้วก็แกะจาก ช่วงนี้ขึ้นมาช่วงนี้ครับก็ดูนะครับ เป็นยังครับ ต้องมีความเก่าด้วยนะครับต้องมีความเก่าจำความเก่าไว้แล้วก็จำการแกะได้แล้วก็มาดูช่วงตานะครับช่วงตา ครับ นี่ก็ตา ครับ นะครับเนื้อต้องจำเนื้อด้วยนะครับเขาควาย ก็มาดูฝั่งนี้ วิธีการแกะเขานั้น นะครับการแกะ ครับ เนื้อนั้นต้องชัดเจนนะครับเนื้อต้องชัดเจนทีเดียวทีนี้การพิจารณาเขา นะครับก็ดูที่เนื้อเป็นหลักนะครับเนื้อเป็นหลักเพราะว่าการแกะอย่างนี้นั้นลักษณะนั้น ค่อนข้างจะเป็นงานฝีมือทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นของจริงนะครับ นี่ของจริงของแท้ นี่ดู นะครับ ดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับว่าเขานั้นจะเป็น เส้นๆครับเส้นๆครับชัดนะครับชัดเจน ทีนี้ก็มาดูด้านล่างกันก่อน เห็นไหมครับ ตะไบ เก็บเห็นไหมครับจะเป็นเส้นๆ จะไปทางทิศเดียวกันนะครับ ทางทิศเดียวกัน ตามจริงแล้วทุกท่านนั้นจะจำได้คือรอยจานนะครับลักษณะรอยจานแล้วก็เนื้อของ เขาควายนะครับถ้าบางอย่างทุกท่านนั้นจำไม่ได้ท่านก็ดูที่เนื้อนะครับเนื้อที่แท้จริงนะครับก็ให้ จำที่รอยเก็บนะครับเก็บตะไบเก็บอะไรนี้ทุกอย่างนั้นท่าน จะจำลักษณะได้นั้นท่านก็จะรู้ได้ทีเดียวเลยนะครับว่าเป็นของเลียนแบบหรือของแท้ ถ้าของแท้นั้นดูง่าย ดูที่เนื้อหา ครับ เวลาท่านจะดู เครื่องรางนั้นท่านจะพิจารณาได้ที่แท้จริงเลย ว่าเครื่องรางนั้นมีความเก่า อย่างไรแล้วก็เนื้อ เขาควายนั้นมีความเก่าอย่างไรแล้วก็ดูทรงลักษณะนะครับทรง นะครับ จะมีความเก่า ที่ติดอยู่ตามเส้นทีเดียว คือ แพะนั้น บางครั้ง ที่ บางคนที่เขากล่าวมาว่าแพะนั้นมีอำนาจที่แท้จริงเพราะว่าหนึ่งค้าขาย ดีมากนะครับบางครั้ง เขาก็ มีคนเช่าไปเขาก็พูดปากต่อปากมาว่าตั้งแต่ได้แพะมานั้นก็ถูกหวยบ่อยทีเดียวพอดีผมเพิ่งได้มาผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็พูดตามเขานะครับว่า แพะนั้นเป็นของที่ เมตตา นะครับเมตตามหานิยมทีเดียวเลย ดูเส้นนะครับดูเส้นดูลายเห็นไหมครับ เส้นลายเนื้อในนะครับเนื้อในเห็นไหมครับเนื้อในชัดนะครับเนื้อใน นี่คือ เขาเทเลยนะครับเขาเทจำไว้นะครับว่า ของเก๊นั้นก็มีนะครับของเก๊นั้นก็มีแต่ทุกอย่างนั้นก็ต้องชัดเจนนะครับถ้าใครจะเล่น แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับหลวงพ่ออ่ำนี้จะหาได้ยากมากนะครับ วัดหนองกระบอกนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่าทีเดียวนะครับเพราะว่าเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรีทีเดียวนะครับ แพะตัวนี้จะใหญ่มากนะครับแพะตัวนี้ทีนี้ก็ดูจานครับจานลายเซ็น เมื่อทุกอย่างท่านนั้นดูที่จานดูที่ลายเซ็นนั้น ท่านจะรู้เลยว่าเป็นของเก่าแล้วก็ดูที่เนื้อ นั้นจะ ให้ทุกท่านนั้นมองเห็นได้อย่างชัดทีเดียว นี่ก็ลักษณะที่รอยจานนะครับแล้วก็เนื้อนะครับเป็น ขนๆทีเดียวเพราะว่ารอยเก็บนะครับเขาเก็บงานได้เรียบร้อยทีเดียวแล้วก็มีความชัดเจนทีเดียวกับแพะตัวนี้ก็ดูด้านหน้านะครับจำ ด้านหน้าให้ได้นะครับว่าแพะตัวนี้ลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ดูเนื้อของแพะที่แท้จริงนะครับเวลาท่านดูนั้นท่านต้องดูเนื้อให้เป็นนะครับเนื้อให้เป็นว่าเขานั้น เขามีเส้นหรือเปล่านะครับเวลาท่านดูเนื้อท่านก็ต้องพิจารณาเนื้อที่แท้จริงนะครับของเขาควายนะครับ ชัดนะครับ ดูเส้นๆนะครับ ถ้าทุกอย่างเป็นเส้น ทุกอย่างนั้นท่านจะพิจารณาได้เห็นว่าทีเดียวเพราะว่าบางครั้งนั้นอาจจะ เป็นเรซินนะครับเรซินทุกวันนี้เขาก็ทำเก๊ขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ดูไว้เผื่อทุกท่านนั้นจะรู้นะครับ บางครั้งท่านก็ได้เห็นแพะ ของ เซียน หลายๆท่านท่านก็เอาแพะตัวนี้พิจารณาได้แล้วก็ศึกษาได้ทุกอย่างนั้นท่านจะรู้เองนะครับว่า ของไหนเก๊ของไหนแท้พิจารณาได้ง่ายทีเดียวนะครับเพราะว่าแพะนั้นซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังดีที่สุดนะครับดีที่สุดครับเมตตามหานิยม